ถ้ามีลมก็ออกไม่ได้ นอกจากไม่มีลมออกได้ ไม่ได้ทุกวัน
ในคลิปนี้เป็นเรื่องราวของคุณนิกยูทูบเบอร์หนุ่มชาวอเมริกัน หลังจากที่ได้ใช้ชีวิตทำงานเป็นหนุ่มออฟฟิศที่ประเทศญี่ปุ่นมากว่า สิบเอ็ด ปี เขาก็ตัดสินใจผันตัวมาเดินทางท่องเที่ยวและทำช่อง YouTube แบบเต็มตัว ก่อนจะเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเขาได้เดินทางโดยการปั่นจักรยานท่องเที่ยวมาแล้วหลายประเทศในทวีปเอเชีย และได้เจอกับมิตรภาพมากมายตลอดการเดินทาง และในทริปประเทศไทยก็เช่นกัน คุณนิกได้เจอกับเรื่องราวที่น่าประทับใจตลอดการเดินทางจากกรุงเทพไปพัทยา ในต้นคลิปเมื่อคุณนิกเดินทางถึงประเทศไทยพร้อมจักรยานคู่ใจและได้โดยสารรถแท็กซี่ต่อเพื่อมาเจอกับคุณไบรอันเพื่อนของเขา จากนั้นทั้งคู่ได้ท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆ รวมถึงกินอาหารท้องถิ่นที่เขานั้นยังไม่เคยได้ลิ้มลองมาก่อน และในวันต่อมา คุณนิกก็ได้ขี่จักรยานคู่ใจเที่ยวไปตามจุดต่างๆของกรุงเทพ โดยมีปลายทางที่เมืองพัทยา แม้ว่าภาษาจะเป็นอุปสรรคบ้างก็ตาม แต่เขาก็ใช้ Google Translate ช่วยให้การพูดคุยกับทุกคนได้ง่ายขึ้น คุณนิกปั่นจักรยานต่อไปที่ท่าเรือข้ามฟากวัดคลองเตยนอกเพื่อข้ามฝั่งไปยังสถานที่ต่อไป ระหว่างทางเขาได้เห็นร้านขายอาหารริมทางก็บอกว่า แทบจะทุกที่ในประเทศไทยที่เขาเคยเดินทางไปนั้นมักจะมีร้านขายอาหารริมทางอยู่แทบทุกที่ เมื่อถึงปลายทางคุณนิกเองก็ไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนี้มีชื่อว่าอะไร เขาจึงได้พูดคุยกับคุณครีมสาวไทยที่กำลังเดินสวนมาพอดี ซึ่งคุณครีมก็ให้ข้อมูลเรื่องต่างๆด้วยความเป็นมิตรและทำให้คุณนิกทราบว่า สถานที่ตรงนี้มีชื่อว่าคลองบางกะเจ้า ในแผนที่เขาเห็นเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ใกล้เมืองจึงสนใจเดินทางมาที่นี่ คุณนิกปั่นจักรยานท่องเที่ยวไปเรื่อยๆจนไปเจอร้านขายผลไม้เล็กๆริมทาง เขาจึงได้แวะดูเพราะไม่เคยเห็นผลไม้ชนิดนี้มาก่อน และแม่ค้าก็ได้แกะผลไม้ให้เขาชิม คุณนิกบอกว่ามันมีความกรุบกรอบแต่ไม่มีความฉ่ำ และก่อนจะจากไปเขายังได้ซื้อแก้วมังกรติดไม้ติดมือไปด้วย จากนั้นได้แวะพักทานข้าวที่ร้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในมื้อนี้เขาเลือกสั่งเป็นเมนูข้าวไก่เทริยากิและเมนูกุ้งห่มสบาย ที่ร้านแห่งนี้เขายังได้เจอกับสองสามีภรรยาที่ใจดี ทั้งคู่เลี้ยงเครื่องดื่มเขาและยังได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของคลองบางกะเจ้าว่า สถานที่ตรงนี้ได้รับการคุ้มครองจากรัฐบาลเพื่อให้เป็นปอดของเมือง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสถานที่แห่งนี้ถึงยังเป็นสีเขียวและไม่มีใครกล้ามาแตะต้อง จากนั้นคุณนิกก็ได้ปั่นจักรยานข้ามแพมาแถวแถวสำโรงใต้ ระหว่างทางเขาแวะทักทายและหยุดดูชาวบ้านที่กำลังหาปลาในละแวกนั้น เขาขี่ผ่านชุมชนเล็กๆที่ทำให้เขานึกถึงย่านบาตัมในประเทศสิงคโปร์ เพราะมีบรรยากาศที่คล้ายกันมาก จากนั้นเขาก็ปั่นจักรยานต่อไปเรื่อยๆ และแวะซื้อซาลาเปาริมทางทานรองท้องก่อนที่จะเดินทางต่อจนไปถึงถนนเลียบริมชายทะเล ที่นี่เขาก็ได้พบกับหมู่บ้านเล็กๆที่น่าจะมีอาชีพประมงเป็นหลัก คุณนิกเดินชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านและได้มาเจอกับคุณป้าท่านหนึ่ง เขาบอกว่ามันบ้ามากที่เรือจากทะเลแล่นมาจอดที่ปลายทางที่นี่ คุณนิกยังได้พูดคุยกับคุณป้าผ่าน Google Translate จึงได้ทราบว่า พวกเขาไม่ได้เอาเรือออกทะเลทุกวันเพราะจะต้องดูลมและปลาก่อน คุณนิกประหลาดใจมากกับสิ่งที่เห็น เขาไม่อยากจะเชื่อว่าเรือจะแล่นจากทะเลและเข้ามาจอดในที่แคบขนาดนี้ได้ เขายังเห็นเรืออีกหลายลำจอดอยู่บริเวณใกล้กัน เขาบอกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เรือเหล่านี้จะเข้าออกจากบริเวณนี้ไปสู่ทะเลได้ คุณนิกยังได้เดินชมบรรยากาศรอบๆจนมาเจอเข้ากับบ้านหลังหนึ่งซึ่งชาวบ้านกำลังช่วยกันทำอะไรบางอย่าง เขาเลยใช้ Google Translate ช่วยแปลภาษาเพื่อขออนุญาตเข้าไปดู ซึ่งชาวบ้านก็ต้อนรับด้วยความเต็มใจเขายังได้ถามเพิ่มเติมว่าพวกชาวบ้านกำลังทำอะไรอยู่ ชาวบ้านได้บอกว่า พวกเขากำลังแยกปลาและกุ้งออกจากกัน และพวกเขาก็คุยกันถึงเมนูอาหารที่คนไทยนิยมนำกุ้งไปประกอบอาหาร ชาวบ้านบอกว่าเมนูยอดนิยมในตอนนี้ก็น่าจะเป็นเมนูกุ้งดองน้ำปลาหรือจะเอามาผัด ทอดหรือต้มก็ได้เช่นเดียวกัน จากนั้นคุณนิกก็ได้กล่าวขอบคุณก่อนจะเดินทางไปที่ต่อไป ระหว่างทางเขาก็ได้ขี่ผ่านกลุ่มชาวบ้าน ซึ่งพวกเขายังได้โบกมือทักทายคุณนิกด้วยความเป็นกันเอง คุณนิกยังได้แวะหาอะไรทานก่อนที่จะเดินทางต่อ เขาใช้ Google Translate ช่วยแปลถามชาวบ้านเหมือนเช่นเคย ว่ามีเมนูอะไรให้เขาทานบ้าง พ่อค้าเลือกทำเป็นเมนูกระเพรากุ้งไข่ข้นให้คุณนิกชิม ซึ่งเขาก็ได้ตามไปถ่ายวิธีการทำถึงในครัว และเมื่อได้ชิมไปเพียงคำแรก คุณนิกก็ทึ่งกับรสชาติที่อร่อยจนต้องยกนิ้วให้เพื่อแสดงความชื่นชม กุ้งมีความสดมากรสชาติเผ็ดกำลังดี และระหว่างทานอาหารเขายังได้พูดคุยกับชาวบ้านและเด็กๆในละแวกนั้นอย่างสนุกสนานและเป็นกันเอง ซึ่งสร้างความประทับใจให้เขาเป็นอย่างมาก จากนั้นคุณนิกก็ได้กล่าวอำลาพร้อมขอบคุณชาวบ้าน ในเช้าวันถัดมาคุณนิกเริ่มเดินทางต่อและอยากจะแวะทานอาหารเช้าและนั่งทำงานในร้านที่มีอินเทอร์เน็ต เมื่อขี่จักรยานมาได้สักพักเขาก็เจอกับร้านกาแฟเล็กๆริมทาง แต่น่าเสียดายที่ร้านนี้ไม่มีอาหารเช้าขายมีเพียงแต่กาแฟและขนมปังเท่านั้น เมื่อทานกาแฟและทำงานเสร็จคุณนิกก็ได้เจอกับเรื่องน่าประทับใจอีกครั้ง เมื่อเจ้าของร้านได้พาเขาไปชมรถแคมปิ้ง หลังจากที่ได้พูดคุยกันระหว่างทานกาแฟว่าทั้งคู่นั้นมีความชื่นชอบในการตั้งแคมป์เหมือนกัน ก่อนจะแยกจากกัน เจ้าของร้านกาแฟยังได้บอกว่า ร้านอาหารที่อยู่ถัดไปเปิดแล้วเขาสามารถไปทานได้ เมื่อถึงที่ร้านคุณนิกได้สั่งอาหารแต่เขาก็ต้องตกใจเล็กน้อยเมื่อเมนูที่เขาสั่งนั้นมีส่วนผสมของกุ้งดิบ ซึ่งเขาก็มีความกังวลเล็กน้อยแต่ก็จะลองกินดู เขาบอกว่าอาหารไทยอร่อยมาก แต่ก็ต้องยอมแพ้กับกุ้งดิบจริงๆ เขาจึงสั่งส้มตำใหม่อีกหนึ่งจานและให้ที่ร้านทำเป็นกุ้งแบบสุกมาให้และเขาก็ชอบมันมาก จากนั้นคุณนิกก็ได้เดินทางต่อจนไปถึงย่านชุมชนแห่งหนึ่ง เขาบอกว่าที่นี่ดูมีชีวิตชีวามากผู้คนก็เป็นมิตร เพราะเพียงแค่เขาหันไปมองทางไหน ผู้คนก็จะยิ้มหรือไม่ก็ก้มศีรษะเล็กน้อยให้กับเขาเสมอ เขาประทับใจมากที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ จากนั้นเขาขี่จักรยานต่อมาเรื่อยๆจนมาเจอกับร้านขายไก่ย่างริมทาง และได้ซื้อมาลองชิมหนึ่งไม้ คุณนิกเล่าว่าเขาชอบไอเดียที่พวกแม่ค้านั้นเสียบไก่ที่ไม้ พวกเขาใช้เพียงไม้ที่ผ่าซีกแล้วหนีบเนื้อไก่ จากนั้นก็ใช้เชือกพันที่ปลายไม้เป็นไอเดียที่ดีมาก คุณนิกเดินทางต่อไปตามถนนสายหลักจนเจอกับป้ายบอกทางไปพัทยา ซึ่งเขาก็บอกว่าอยากจะไปให้ถึงที่นั่นในวันนี้ ในตอนค่ำคุณนิกได้เดินทางถึงอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่ง หลังจากที่ได้อาบน้ำ ก็ออกมาหาอะไรทานที่ร้านอาหารอีสานใกล้ๆที่พัก เขาเล่าว่ามันน่าสนใจมาก เมื่อเห็นว่ามีหม้อดินเล็กๆตั้งอยู่ และเขาก็โชคดีมากที่มีลูกค้าที่ร้านที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้มาช่วยแนะนำวิธีการกินให้กับเขา และบอกว่ามันมีชื่อว่าจิ้มจุ่มเป็นอาหารที่มีลักษณะคล้ายๆชาบู โดยรวมแล้วเป็นอาหารที่ดีมากอีกจานหนึ่งเลยทีเดียว ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นทริปที่ตลอดการเดินทางคนไทยได้สร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติ ถึงแม้ชาวบ้านในคลิปจะอยู่ในชุมชนเล็กๆและไม่มีความรู้ทางภาษามากนัก โดยคุณนิกเองเลือกเดินทางโดยใช้จักรยานตลอดการเดินทาง ทำให้ได้ไปเห็นในอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพ ตามชุมชนเล็กๆการพูดคุยอาจจะมีปัญหาทางด้านภาษาอยู่บ้าง แต่นั่นก็ไม่ทำให้เสน่ห์ความเป็นมิตรของคนไทยลดลงไปได้เลย อย่างที่คุณนิกเองได้กล่าวไว้ในคลิปว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็จะเจอกับผู้คนที่ส่งยิ้มมาให้เสมอๆ หรือไม่ก็ก้มศีรษะเล็กน้อยเพื่อแสดงความเป็นมิตร และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
Thailand. Yes. อะไรเงี้ย ชิคแฮนชิคแฮน.